เราก็รู้สึกก็อังกฤษเนี่ยมันชอบซวยเดี๋ยวมันต้องมีเหตุการณ์เดี๋ยวยิงจุดโทษแพ้ เดี๋ยวเดวิดเบคแฮมโดนไล่ออก โดนไอ้โรนัลดินโญ่ยิงครึ่งสนามอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแม่งเมื่อก่อนกูแม่งหน้ามืดตามัวคิดว่าทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยมีโอกาสเป็นแชมป์พอถึงเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ยอังกฤษมักจะตกม้าตายเป็นประจำ ช่วงที่ดูบอลแรกๆเนี่ยเราก็เป็นกองเชียร์ทีมชาติอังกฤษใช่ไหมก็อย่างที่บอกนักเตะแมนยูผูกพันกับฟุตบอลอังกฤษก็เชียร์ทีมชาติอังกฤษมาตลอดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีความคิดแบบว่ามึงคิดเองเออเองอ่ะพอมานั่งนึกถึงตรงนี้นะผมยังคิดเลยเฮ้ยทำไมมึงควายมึงคิดไปได้ไงวะคิดว่าอะไรรู้ไหมฮะผมคิดว่าอังกฤษเป็นแชมป์โลกได้ <laughs> ผมคิดว่าอังกฤษอ่ะศักยภาพสูงพอที่เป็นแชมป์โลกอย่างฟุตบอลโลกเก้าสิบแปดตอนนั้นมีเดวิดเบคแฮมมีดารามีอลันเชียเลอร์อะไรอย่างเงี้ยมีพอสโคมาแล้วเป็นดาวรุ่งมาแล้วอย่างเงี้ยผมคิดเฮ้ยมีอลันเชียเลอร์เว้ยมีเดวิดเบคแฮมเว้ยอะไรเงี้ยมันก็น่าจะถึงแชมป์โลกได้อะตอนนั้นมีโอเว่นด้วยลืมไปอีกคนโอเว่นก็เพิ่งขึ้นมาปีเก้าสิบแปดพอหลังจากปีเก้าสิบแปดไปสองพันสองผมก็ยังมั่นใจอยู่นะเฮ้ยอังกฤษมันก็ต้องมามั้งวะไอ้วันที่อังกฤษแพ้บราซิลไปโดนลูกยิงครึ่งสนามของโรนัลดินโญ่เนี่ย ผมก็อยู่ในสนามนะอยู่ที่ชิซุโอกะไปทำข่าวอยู่ที่ที่สนามที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็รู้สึกก็อังกฤษเนี่ยมันชอบซวยเดี๋ยวต้องมีเหตุการณ์เดี๋ยวยิงจุดโทษแพ้เดี๋ยวเดวิดเบคแฮมโดนไล่ออกโดนไอ้โรนัลดินโญ่ยิงครึ่งสนามอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแม่งผิดหวังซ้ำซากว่ะอังกฤษอ่ะปีสองพันสิบไปเล่นที่แอฟริกาใต้อังกฤษเนี่ยใช้ฟาบิโอคาเปโลเป็นกุนซือก็มีปัญหาอีกเวนรูนี่งอแงอะไรก็ว่ากันไปสุดท้ายไปโดนเยอรมันถลุงอีกแล้วก็มีลูกปัญหายิงเข้าแล้วไม่ได้ลูกข้ามเส้นแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแม่งเมื่อก่อนกูแม่งหน้ามืดตามัวคิดว่าทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยมีโอกาสเป็นแชมป์พอถึงเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ยอังกฤษมักจะตกม้าตายเป็นประจำแล้วมันตลกตรงไหนรู้ไหมก็ก็เลยเลิกแบบว่าเลิกหวังแต่เชียร์อยู่เชียร์แบบแต่ความเข้มข้นในการเชียร์ทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันน้อยลงแล้วมันกลายเป็นว่าฟุตบอลโลกของผมเนี่ยเฮ้ยปีที่ฝรั่งเศสแม่งอยู่ดีๆแม่งไปดึงซีดานที่ที่ประกาศเลิกเล่นไปแล้วอ่ะกลับมาก็คือปีสองพันหกอ่ะเฮ้ยซีดานแม่งกลับมาแล้วแม่งแบบกลับมาได้ไงวะปีนั้นก็เชียร์ฝรั่งเศสหรือปีไหนที่บราซิลแบบเล่นสวยเล่นเล่นดีๆมีลุ้นมีตัวดีๆอย่างเงี้ยอย่างปีสองพันสองเงี้ยผมก็จะเชียร์บราซิลอะไรประมาณนี้คือคือจะไม่เฉพาะเจาะจงแต่อังกฤษเนี่ยคือทีมที่เชียร์อยู่แต่ความเข้มข้นในการเชียร์เนี่ยมันน้อยลงแล้วเมื่อกี้ที่บอกมันตลกตรงไหนรู้ไหมคือโอ้โหกูมโนว่าอังกฤษแม่งจะได้แชมป์ได้แชมป์ได้แชมป์จนกูเลิกเชียร์เลิกแบบเลิกมุ่งหวังพอสี่ปีที่แล้วแม่งเข้ารอบรองเกือบได้ชิงนะอย่างนั้นทั้งทั้งที่ตัวผู้เล่นแม่งไม่ดีเขาเรียกว่าฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับก็เอาเป็นว่ายังเชียร์ทีมชาติอังกฤษอยู่แต่จะเอาใจช่วยทีมอื่นเนี่ยตามสถานการณ์ณตอนนั้นอย่างเช่นคราวนี้ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ผมเชียร์ทีมชาติอังกฤษเหมือนเดิมแต่ทีมที่เอาใจช่วยเป็นพิเศษไม่ใช่โปรตุเกสนะฮะโปรตุเกสนี่เชียร์ให้ตกรอบแรกไปเลย เพราะมีอะไรบางอย่างเชียร์อาร์เจนตินาเอาตรงๆนะคือผมก็ไม่ได้ว่าชื่นชอบลิโอเนล เมสซี่เป็นการส่วนตัวแต่ผมแต่ผมยอมรับในความสามารถว่านี่คือหนึ่งในนักเตะยอดเยี่ยมตลอดกาลใครจะให้อันดับหนึ่งอันดับสองหรืออะไรก็อันนั้นแล้วแต่แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนสำหรับผมเนี่ยผมมองว่านี่นี่คือหนึ่งในนักเตะยอดเยี่ยมตั้งแต่โลกนี้มีมาไม่เป็นรองเปเล่ไม่เป็นรองเดียโก้มาราโดน่าไม่ได้เป็นรองซีเนดีนซีดานโยฮันครัฟอะไรก็ว่าไปผมมองว่านักเตะที่มหัศจรรย์อย่างลิโอเนล เมสซี่ก่อนจะเลิกเล่นก่อนจะแขวนสตั๊ดควรจะได้แชมป์โลกควรจะได้มี trophy ฟีฟ่าเวิลด์คัพมาประดับบารมีเมสซี่เนี่ยมันขบวนสุดท้ายแล้วสามสิบสี่ สามสิบห้าแล้วคราวหน้าไม่น่าจะไหวแล้วอีกสี่ปีข้างหน้าอาจจะหลุดแล้วอาจจะแขวนสตั๊ดไปแล้วด้วยซ้ำแล้วเมสซี่ถ้าแขวนสตั๊ดไปโดยไม่มีแชมป์โลกเหมือนเปเล่เหมือนซีดานเหมือนดิเอโก้มาราโดน่าเนี่ยมันเหมือนกับมันทำให้เขาไม่สมบูรณ์แบบอะมันนอนตายตาไม่หลับผมก็เลยเอาใจช่วยลิโอเนล เมสซี่เนี่ยเป็นพิเศษในฟุตบอลโลกคราวนี้ครับ